มาหาขอนเก่าเลยพี่น้อง หาเห็ดนางรม มันเฒ่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าข่อยก็เอาไปเสียเอาไปซุปเอาดอกพี่น้องมึงเนี่ย อืม มันก็ยังนุ่มๆอยู่เด้แต่ว่ามาหันดอกใหญ่หลายจนว่าเฒ่าบ่แล้วพี่น้อง ข่อยสิเอาไปซุปกินมื้อแลง อืม อืม มันคือความสุขเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าซื้อกินบ่ได้เด้ซื้อกินได้อยู่แต่ว่าได้มาหาเองเฮาก็สิมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะอืม มันก็แซ่บตัวซื้อซื้อกินเองได้หากินเองเนาะ โอ้ย ข่อยว่าเข้าไปแล้วพุ่น มาเลาะป่าอีกแล้วข่อยพุ่นละ มันมีแต่ขอนไม้ขอนดอกแนวนี่พี่น้องมันก็เลยมีเห็ดหลายพี่น้อง อยู่ไสนอเห็ดนางเห็ดนางรมอันทอง อยู่อยู่ อยู่ต่อข้างในพูนมันก็ไกลโพดบ่กล้าเข้าไปเพราะใหญ่หามเนี่ยข่อยลอยมาเอาพี่น้อง เออข่อยลอยมาได้นี่ มาหาเบิ่งหันนามัน มันสิอยู่ใต้ขอน เบิ่งแหน่ ก็ยังอุตส่าห์ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะอืม ได้อยู่เห็ดเฒ่าๆ เห็ดนางรมดอกใหญ่ เงาใหญ่ๆง่างใหญ่ๆงวดที่แล้วที่มาเอาอยู่หม่องนี้เลยพี่น้อง ข่อยก็ยามแล้วข่อยก็มาอีกแล้วนะ มันก็เลี้ยไปให้กินอยู่ต้น เมื่อนั้นบ่เห็นอันนั้น เห็นฝูงไอ้เขาเรียกอะไรอะ ฝูงไอ้ ฝูงกวางนะพี่น้องยืนอยู่นี่ละเต็มเลยวังวังก้อนข่อยสิมานี่คือกันแตกพวงโลดนะนะนั่นอยู่รอบหมองอันใต้โศกๆกันเนาะ แล่นแตกบึ้มโลดข่อยมา ข่อยบ่ทันได้อันมาไกลข่อยออกจากบ้านข่อยซื่อๆเขาก็แตกตื่นหนีแล้ว เขาได้ยินเสียงคนมาเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่นี่ว่าจะไปโดนได้ว่าซั่น แล้วก็ย้านเนาะหั่นล่ะแล้วก็ก็ก็ บ่ผิดดอกว่าแล้วย้านก็เลย นะมันก็ไปได้พูนพุ่นมองอันคนอยู่พี่น้องพุ่นละ แดนกันกับเขาพูนแดงๆพุ่นน่ะ อันนี้ของข่อยเด้อพี่น้องนี่อันนั้นมองอันมองขาวๆนี่ มองเป็นพื้นขี้ดินนี่บ่มีเขียวนี่ของข่อยแล้วพี่น้องนี่ข่อยก็ย่างไปพูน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  ในป่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะมองสุดขาวๆพุ่นน่ะพี่น้อง อืม ข่อยก็บ่ไปแล้วไปบ่ไหว นี่มันเป็นห่างแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ห่างดักสัตว์เขานี่ว่านี่เห็นบ่น้องแดนกันมองด้านข้างนี่นะพี่น้องเออมันเป็นแดนก็ มันเป็นแดนอันดักสัตว์เขาเจ้าเพิ่นก็เลย ย่านซั่นเด้ หลายหม่องอยู่เด้พี่น้องโอ้ยหยังเนาะมาอยู่ในหูนี่เนาะ มันหยังเนาะอยู่ในหูนี่กระรอกบ่นะเขาเขาขุดเป็นสีเป็นขวอยู่ กระรอกหั่นน่ะพี่น้อง มันก็ใกล้สนามบินแน่มันก็อัน เสียงดังแน่พี่น้อง ฟ้าวขึ้นก่อนพ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่ป่วยอีกแล้วพี่น้องบ่สบายอีกแล้ว สิเป็นโควิดอีกแล้วบ่จัก ว่าอันวันศุกร์หั่นเข้าไปอัน ซ่อมไปติดตั้งไอ้ ติดตั้งเครื่องมือในโรงพยาบาลน่ะนะพี่น้องเออแล้วก็เฮ็ดงานทางสายนี่หั้นนะ บัดนี้แล้วก็สิไปพ้อแบบ เกษียณลางเที่ยก็ไปโรงเรียนจั่งซี้โรงเรียนมหาลัยจั่งซี้นะ เขาไปซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะพี่น้อง มันก็สิไปพ้อลางเที่ยก็ไปพ้อเด็กน้อยเป็นกลุ่มจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ติดมาอีกล่ะ ป้องกันจั่งใดก็ ติดมาอยู่เด้ แต่ว่าอั่นรอบนี้เพิ่นว่า เพิ่นใส่แมสเนาะเออเพิ่นบ่ใส่แมส ใส่ก็สิคือเก่าล่ะเพราะว่าคุกคีอยู่ซุมื้อมันก็เลี้ยงยากแล้วว่า <sighs> เดี๋ยวเฮาบ่บ่ติดมา หมู่เฮาคือกันหมู่เฮาสิไป ไปต่างลางเที่ยผู้ก็ไปโรงเรียนหนึ่งผู้หนึ่งก็ไปโรงพยาบาลหนึ่งจั่งซี้นะมาประจบกันมันมากินข้าวกินน้ำนำกันนะพี่น้อง พากันไป อัน มาประชุมกันอิหยังจั่งซี้คือเก่ามันก็พ้อคือเก่าหั้นนะพี่น้อง ต้องพ้อหมู่พ้อพวกคือเก่า มันก็เอานั่นละ ตามเวรกรรมไผ <laughs> มันบ่แม่นเวรกรรมดอกก็เว้าไปทั่วล่ะพี่น้องเขาก็เสริมบทไปนะ มันก็ตามไอ้นี่ล่ะ ดวงไผอุ้ยอิหยังเนาะอากลากเขาขาอากลากเฮ็ดหยังนั่นน่ะ อืม เฮ็ดกินบ่ได้ดอกนะ แม่นบ่เออเฮ็ดกินบ่ได้ เฮ็ดกินบ่ได้ดอก เออมันหนาวเขาแต่ว่าเฮ็ดอัน หิมะสิมาเด้นี่ จักหิหยังละข่อยก็ ลอยเห็นเขาเจ้าออกไปหาเห็ดข่อยก็เลยออกมาเบิ่งหั่นนะ ว่าพ่อใหญ่ข่อยไปจักข้าวได้เปียงว่าซั่นเอา ไปละฟ้ามาเด้อเราก็ขี้คร้านหามนะขอซุมื้อแต่ว่าเราย่านเราบ่เห็นนั่นนะเทียเป็นอีหยังหั่นนะพี่น้องบ่แม่นหยังดอกเออว่ามื้อนี่ข่อยอยู่บ้านเออเจ้าก็ไปได้เทียว่า เจ้าเข้าในบ้านในป่าผู้เดียวถ้าเกิดเป็นหยังขึ้นนี่บ่มีไผซอยเด้บักจอดบักแก๊ดก็ซอยบ่ได้เด้เพิ่นว่าเนาะ อืม เดี๋ยวกับหมาหมาก็ซอยจะบ่ได้เด้ เพราะว่าสอกแล้วสาวเอาติดโตไปนำ แล้วก็ย่านแล้วว่าแต่ละ มันก็แม่นอยู่ดอกน้ำบ้านเมียงเขามันบ่คือเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ฮู้อีหยังคือเขาหั่นนะเฮาก็ต้องฟังไปแน่หั่นล่ะ แต่อันนี้ก็ขอเพิ่นว่าให้ข่อยออกมานี่ก็นะ พุ่นนะพี่น้องพุ่นนะ ได้อยู่ไปเอาขอนเก่ายามหั่นนะพี่น้อง วังสามสี่มื้อนั่นอาจสิเป็นอาทิตย์ที่แล้วข่อยว่า มันก็อาจสิหลายอยู่เพราะว่าข่อยไปเห็นไอ้พวกไอ้ พวกกวางไปยืนเป็นกลุ่มอยู่ประมาณหกตัวพี่น้องกวางครอบครัวนะเขาไปย่างไปยืนจ้องอยู่หม่องหันน่ะแหม่ เออสงสัยสิหลายอยู่ มันไปยืนกินน่ะนะเนาะพี่น้องเนาะอันไปกินเห็ดเนาะ กวางไหม มันสิบ่ให้มีหลายจังได๋ล่ะพี่น้องถ้านานหน้าฝนหน้าที่มีอันก่อนสิฮ้อนนะแฮงสิหลายเด้นี่ข่อยว่าเห็ดเนาะ เพราะว่ามันมีขอนไม้ขอนไม้ที่ตายแล้วเยอะมากเลยเห็นบ่ล่ะ พุ่นน่ะ ขอนเห็ดน่ะพี่น้อง อืม หลายคักแท้ มันก็กำจัดบ่ได้เนาะพี่น้องมันท่อนใหญ่น่ะแหมนอกจากเฮาสิเผาเผาก็จะสิเผาจังได๋ พ่อใหญ่ก็เลยว่าปล่อยไว้นี่ล่ะว่าซั่นเนาะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดกิจกรรมอิหยังกับ ป่าพื้นนี่ก็มีแต่หาเห็ดนั่นนะพี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ย ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ให้มันครบอันเทอมมันก่อนอยู่อยู่ฮอดเบิดเบิดทุกฤดูก่อนน่ะนะพี่น้อง อืม ให้มันครบอัน หนาวร้อน หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนหน้าอิหยังจั่งซี้ให้มันอยู่ ครบฤดูมันบัดนี้ก็ถือโอกาสก็ซ่อมบ้านไปนำ ต่อเติมเพราะมันซ่อมดอกต่อเติมไปนำว่าเออเฮาสิอยากให้ใดให้มันมีราคา แพงขึ้นอะไรเงี้ยนะ นี่จังหม่องจั่งซี้เพิ่นก็สิอั่น เอารถแมคโครมาตำตัวเพิ่นว่า ให้มันราบไปจั่งซี้นะบัดนี้เพิ่นก็สิได้ คนผู้เขามักป่าเขาก็สิได้เข้ามาแต่ว่าแถวนี้ อยู่ในบ้านน่ะแม่เขาขายฟืนแม่อู้ยดอลละสิบสองดอลลาร์พุ่นเด้อพี่น้องท่อนเดียวนั่น แพงคักบ่ เออ แต่แม่นน่ะตัดขายสิบ่รวยเป็นหยังบ่นี่ <laughs> พ่อใหญ่เห็นว่า โอ้ย แต่ว่าแต่ผู้ใดต้องการส่วนมากเขาเจ้าก็มีแบบไอ้เคียงเคียงไฟฟ้าน่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเครื่องอุ่นเนาะเมืองหนาวเนาะเขาก็มีเบิดทุกบ้านล่ะ แต่ว่าเขาก็สิมีแบบว่า บ้านใดที่ติดตั้งหม้ออันเตาเตาเป็นควันไฟนั่นนะ ของข้อยนี่มีทั้งสองอย่างเด้ มีทั้งอันไฟฟ้าทั้งเตาควันไฟ เพราะว่าเราหั้นบ่ใช้ดอกแต่ว่าแบบว่า ยามแบบเทศกาลแบบไอ้ ไอ้ครอบครัวเขามาชุมนุมกันน่ะนะเขาก็แบบเอาเอาบรรยากาศมาซื่อๆเพิ่นว่าเนาะเออ สุมให้มันสวยงามน่ะนะสุมเขาก็ไปซื้อแต่ยามที่ไอ้คริสต์มาสอิหยังซี้นะพี่น้องอืม ให้มันสวยงามเนาะสุมไฟขึ้นโอ้ยบรรยากาศงามต่อ